ไม่เคยมีใครรู้ หนูเล็กก่อนบ่าย ยอมเผยความจริงสาเหตุที่ไม่ไว้ผมยาว ต้องบอกว่าหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงตลกหญิงสำเนียงใต้สำหรับหนูเล็กก่อนบ่าย ซึ่งชีวิตโตมากับความลำบากเป็นลูกสาวคนสุดท้องมีพี่น้องทั้งหมด แปด คน และทำให้หนูเล็กต้องทำงานหาเงินส่งเสียตัวเองเรียนจนจบมหาวิทยาลัย โดยปัจจุบันหนูเล็กก่อนบ่าย มีโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน นั่นก็คือ น้องวิน ต้องบอกว่าไม่เคยมีใครรู้เมื่อ หนูเล็กก่อนบ่าย ตลกดังนั้นได้เผยสาเหตุแท้จริงเป็นครั้งแรก ที่ไม่ไว้ผมยาวงานนี้กระจ่าง โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า นี่คือสาเหตุที่หนูเล็กไม่ชอบผมยาวและไม่ชอบผอม ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เข้าใจนะคะ ทุกคนสมัยที่ต้องเก็บเงินทำงานดูแลตัวเองและคนที่เรารัก คิดแล้วน้ำตาจะไหลนะ เก่งมากๆ ทำได้ไงอีหนูเล็ก ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย